โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเกม Terraria กันนะครับ แล้วก็เจอกับผมได้ MR.RAP ALLDAY นะครับ นี่ และนี่ก็คือตัวละครของผม ซึ่งมันล่องหนอยู่ แล้วก็มีคนทำซีขี้ไม่ออกอยู่นะครับ นี่นะครับ คนนี้ครับเห็น
นี่อันนี้คือที่ หายากครับ
อันนี้ครับหายากครับ โอกาส drop มันก็น้อยมากนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกัน มาคุณทำ วันนี้เราจะไปทำอะไรดี
นี่คือกุญแจที่ drop มาจากที่ดูดเลือดนะครับ มาจาก dungeon เชิญดูได้เลย
มันก็คือ Crystal Key
มันหายากมาก
ใช่ ซึ่งผมก็ต้องเอามันอยู่ดี
แต่ไม่เป็นไรผมเอาหาใหม่ก็ได้ เพราะมันหาง่ายกว่า
วันนี้เราจะมาประลองต่อสู้กันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งคุณทำสิคุณพร้อมยังครับ
อย่าเพิ่งสิ รีวิวกุญแจก่อนดีกว่า ตอนแรกพวกเราคิดแล้วไม่ใช่หรือ
งั้นก็รีวิวกุญแจก่อนก็ได้อะ อุ้ย ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้
อย่าใส่ชุดเกราะล่องหนดิ คนเขาจะไม่เห็นตัวละครพวกเรา
เอาไปครับคุณเบียร์ นี่คือกุญแจทั้งหมด
ปิบปับปบ โอ้ Halloween Key เดี๋ยวเราจะมารีวิวกุญแจกันก่อนนะครับ ก่อนจะ fighter
กุญแจที่พวกเราได้นี่มันจะ
กุญแจแห่งความมืดล่ะ กุญแจแห่งความ เอ้ย อ๋อ กุญแจจุดเลือดเหรอ โค
นี่มันก็จะดูดเลือดครับ ถ้าใช้ดีแล้ว
โอ้ย เจ็บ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 
ใช้ได้ถือว่าโชคดีมาก
นี่คือกุญแจฮาโลวีนนะครับ ซึ่งเป็นกุญแจ drop จากเมืองที่เป็นรูป Rainbow Dance นะครับ ซึ่งหา drop ได้จาก แถวบริเวณนั่นแหละครับ
อันนี้คือเทอร์เบต
ไม่ต้องบอกคนก็รู้ป่าวะ <laughs> ทรเวท
อันนี้คือเทอร์เบต ดาบที่แรงที่สุดในโลก ของใน Terraria ครับ
ทำไมต้องมีในโลกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อความเร็วดี
เพื่อความดูดี
ทุกคนก็อาจจะสงสัยทำไมพวกเราถึงมันมีจางๆนิดนึง ทุกคนอาจจะไม่เป็น แต่มีสาเหตุ
เก็บไปทำไมคนเขาจะรีวิวกุญแจน้ำแข็งอยู่ โยนมาหน้าบัตรนาว
นี่ กุญแจน้ำแข็งนี่ดีมากเลยครับ จะมี damage ไม่ใช่ย่อยเลย
มันรีวิวหรือบอกสรรพคุณวะเนี่ย <laughs> เก็บไปอีกละ
สมคุณ
เอ้า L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  อุ้ยเกือบตาย เอื้อ ตายเลยครับ
สมมตินะครับ อันนี้ผมได้ เป็นปืนเรนโบว์ บางอาจ
เย็บแม่ง <laughs> มึงอาจเจ็บ
เร็ว เอามา
อะไรเหรอเอ้า ไปเปิดใหม่ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาขี้เกียจ
ขี้เกียจ งั้นตามมา
หายาก
ขอตัดคลิปก่อนนะครับ เอาละครับ นี่เราก็อยู่หน้าปราสาทแล้วครับ เราจะลงไปเปิดกุญแจสายลุงให้กับคุณ เทสพูนะครับ โอเค เราเริ่มกันเลย
นี่ผมก็ยิงไฟโดยใช้ดาบ
พาเลอร์เบด เอ้า หลุดมูล
เท่าไหร่อ่ะ
เลือดพระจันทร์ จะมีโบรกินฮีโร่ดับอยู่นะครับ
ไปเลย แต่ สำหรับเรานี่ถามว่าต้องการไหม
เออ ไม่ต้องการ
นั่น
กุญแจน้ำแข็งมันเอื้อที่ใด <laughs> จะพูดอยู่ที่นี่เอื้อที่ใด
เองจะเอากุญแจทั้งหมดคืนมา
ทำไมหรอ
เอามาเร็ว
ทำไมหรอ
แฟน เร็ว
จะรีวิวต่อ งั้นเรามารีวิวด้านล่างนี่มา ไม่ค่อยมี monster โอ้ยมันกัดเรา ช่วยด้วย โอเค รีวิวกุญแจอะไรก่อนดี
รีวิวกุญแจ เอากุญแจคืน
งั้นเอากุญแจนี่ไปก่อนแล้วกัน
นี่เลย เอาไว้อีก
ขอกุญแจแห่งความมืดได้ไหม แค่อันเดียวพอ
เอาหมดเลย
ขอแค่อันเดียว ไหนบอกว่าตอนที่เราจะไปชิงช่อง เองจะให้เราของแค่ไอเทมเดียว ใครเปิดประตูรัวๆวะเนี่ย
บอกว่ามาเร็ว
ครบแล้ว
เอามา เอามา
โอ้ยเจ็บ
ของก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ถามหน่อย
อยากได้ เขาจะให้เราปะเนี่ย ถ้าเราให้ไปแล้ว
เอา
งั้นเจ้าเอาไป นี่ไง
โดนไฟของเบียร์ไปเลย เดี๋ยวข้าไปหาให้จะ
ขายของแป๊บ พิว no worry
ก็จะ no worry
อ้าวผู้หญิงตาย
มอด ดีฮะ
แซน
แซน แล้วมันดีไหมวะจะ หา
เดดพูลอยู่ที่ใด ขอกุญแจหน่อยหนึ่งอัน
นี่ไง
กุญแจแห่งความมืด
เราจะได้ให้กุญแจแล้วอยู่ เราจะหาให้เอง ทำแบบเองที่เองให้พี่ดูนี่แหละ
แต่เองสามารถเสกได้ไม่จำกัดนี่นะ อุ้ยได้ของดี บนเวน อย่าไปด่าว่าอย่าไปด่าว่าไอเวน <laughs> เล่นมุกอีกแล้ว มันมาแล้วช่วยด้วย ผมนี่เกาะเสาเลย
วะ
มันยังไม่อยู่แล้วไปดีกว่า ฟิว ฟิว แนวพวกเราจะมาต่อสู้กันไม่ใช่เหรอ
ใช่จริงเลยงั้นก็
teleport กลับบ้านไปก่อน
ใช่
เดี๋ยวเขาเก็บข้าวของกันจะ fighter
หรือว่าเองจะไปเอาของเลย
ก็ใน teleport ก็ในตู้เซฟนี่ไง ตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้อ เซอร์ไพรส์สบายเดบเดบเดบงไว้ได้เดบ สมอโยโฮโยโฮสมอโยโฮ เออ เจ้าพร้อมหรือไม่ณบัดนี้ ถ้าเจ้าพร้อมแล้วก็ เราจะมา Let's do it พร้อมยังเนี่ย
เนี่ย
นี่ ทำเองนะ ตายยากจริงๆเลย so ชาเดดี เอเอ ชาเดดี เอเอ เอ้าไทม์ดีเฟนซ์บูสลาม
เจริญ
นอเดดพูลฆ่าได้200-300สลาม ยังเทพ เอเอ เราก็ยังไม่เข้าใจว่าจะทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
เดี๋ยวสิ
ต่อให้ทำไปมันไม่มีอะไร
ขนาดเองเดี๋ยวระวัง
เดี๋ยวเราก็จะฆ่าเองอยู่ดีทำไมอ่ะจะทำอะไร
เก็บกุญแจ
เก็บกุญแจ ในตู้เซฟเนี่ยเหรอ ชาเดดี เอเอ ชาเดดี เอเอ เอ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 ้าไม่โดนเฉย I don't know so what are you and do you need มันก็ไม่มีอะไรดีแม้แต่นิดเดียวมีแต่ทำเท่านั้นแหละที่เขานั่งขี่กันให้เป็นปีปี เดดพูก็กำลังจะตายลงในไม่ช้าแล้วก็ต้องโดนไฟเผาหมดไหมเป็นความบาปที่เขาทำกันจริงๆเราแล้วก็ยังไม่เข้าใจกันจริงจริงถ้าเดดพูนั้นก็ได้ตายลงไปกับกันด้วยพลังไฟของเรา แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องมารอเวลาอีกนาน เดดพูนั้นต้องการที่ จะตกลงไปในโถส้วมไง เดดพูก็จะโดนไฟนั้น หมดไหม้จนวันตายเดดพูนั่นก็ยังไม่เข้าใจกันหน้าซีนแล้วก็มัวแต่กินเป็นไฟกันอยู่ได้แล้วก็เดดพูนั่นก็กำลังโดนไฟเผาหมดไหม ไม่ เดดพูนั่นก็กำลังโดนอยู่นั่นไงขอตัดคลิปก่อนนะครับท่านผู้ชม
เลือดเต็มแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในฉากต่อสู้กันที่ร้ายแรงแซงทางโค้งกันนะครับ แล้วก็เอื้อกันมุกเดิม เราต้องมายิงท่านน้องกันเนี่ยเดี๋ยวนี่แหละแล้วก็ต้อง
Rap all day.
โอ้โหโคตรแม่น เดี๋ยวเราไปดูในคลิปได้เลย พลังคือเรานั่น
Left or Dead วันมาแล้ว
เอื้อ เอื้อ
เอ้า
แป๊บหนึ่ง
แม่นจริงดิ ถามหน่อย
แม่นจริง2 ครั้งแล้วเนี่ย
เออเจริญเจริญเจริญ
อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ มันยิงไม่โดน เอาพลาดแล้วเนี่ย โอ้ยเทพเกิน ดาโลครับท่านผู้ชม
โดนดูดเลือดแค่4
ไม่รู้สิมัน damage เบานะ
รู้อยู่ว่าเบาแต่มันก็ดี
แต่มัน damage ไม่ขึ้น99ยิงเข้าหัว มี what the fuck ด้วยเป็นไง
ใครเขียนอ่ะ
ธรรมชาติดิครับอุ้ย damage รวมกัน
โคตรแม่นอ่ะ
เปล่า
ขนาด
มันยิงเฉียวตรงเนี้ยไม่ใช่ไปดูในคลิปได้เลย เราได้ประลองกันแล้ว
เฮ้ยหอกทอง
โคตรแม่น โคตรอึดเลย เดดพูลเนี่ย กว่าจะตาย ผมนี่ปวดขี้
โอ้ไม่ถึงหรอกมั้ง นี่ธนูไหมธนูไหมธนูไหม
ธนูสัก
แรงกว่าธนู
ไม่แรง พี่เคจะตายรีบวิ่งหนี
ไหม
ไงเขาออก5ดอกนี่ออกดอกเดียว damage แล้วก็69บวก15เป็นมาม่าไม่เคยเปลี่ยน
damage 9
พลังกันเต้า
ก็จะ
เจ้า
ทำมั่วเลย
บังอาจ พลังกันเต้า หายากจริงๆเลย โอ้ย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องจากลากันไปแล้วนะครับซึ่งมันจะ15 นาทีแล้วการอัปโหลดนี่ก็นานมากโอเคครับลาก่อนนะบายแจ้